ตอนนี้เรากำลังจะมาดูสมาชิกบิสคลับของเรานะคะ ที่มีสินค้าขาย เดี๋ยวขอให้สมาชิกบิสคลับได้พูดถึงสินค้าของตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ สินค้าของเราก็ม
พูดีดังๆ มองกล้อง
สินค้าสินค้าของเราก็มีจิ้งหรีดค่ะจิ้งหรีดสดนะคะ แล้วก็เรามาแปรรูปเป็นจิ้งหรีดทอดค่ะ แล้วก็อบแห้งนะคะ ทีนี้ก็เกียบก็เกียบผสมผงจิ้งหรีดค่ะ อันนี้ผสมผงจิ้งหรีด เราทำไม่แพงนะคะ พออาอยู่ได้นะคะ
อ๋ออันนี้ก็คือค่ะ
ราคาสิบบาทเองค่ะ
โอ้สิบบาทเองนะคะ
สิบบาทเองค่ะอันนี้เราขาย
ใครอยากจะได้นำไปจัดจำหน่ายจังหวัดอื่นนะคะ ยินดีติดต่อมาได้เลยนะคะ
อ่า อันนี้ก็เราจำหน่ายในราคาสามสิบห้าบาทสามถุงร้อยค่ะ อันนี้ค่ะ
ค่ะ อันนี้สำเร็จรูปนะคะ
สำเร็จรูปแล้วพร้อมกินค่ะ
อันนี้ทอดพร้อมกินได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะเอาไปนำไปไปจำหน่ายหรือว่าไปใช้ไปทอดเองได้
ค่ะ
เรามีขายเป็นกิโลเนาะ
ค่ะ ค่ะ เรามีขายเป็น
ค่ะถ้าจำนวนเยอะๆ อันนี้เดี๋ยวค่อยติดต่อกันอีกที
ค่ะเป็นตันค่ะ
เป็นตันก็ขายนะคะ
ละ อ่า
โปรตีนสูงมากเนี่ย
ค่ะ
หกตัว
เพราะว่าในกลุ่มของเรา
เท่ากับนมหนึ่งแก้ว
ค่ะ ในกลุ่มของเราส่งส่งออกนะคะ เพราะว่า
อ๋อ พูดดัง
เรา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 ส่งเป็นตันค่ะ
อ๋อส่ง
รอบ
อืม
ที่ไหนคะเราส่งที่ไหน
อ่า เราส่งที่เครือข่ายของเราที่สุโขทัยค่ะ อ่าค่ะ
อ๋อค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีอะไรก็ติดต่อ
ของดีคุณภาพครับแก้วนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้นะคะ วันนี้พรุ่งนี้เขาก็จะมารับห้าตันค่ะ อ่าเขาจะมารับห้าตันค่ะ
อืมค่ะโอเค
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ